ยังตลอดกินยังไม่พอยังต้องกินอีก
ใช่ค่ะไปกินอะไรที่มันดีต่อสุขภาพแบบพวกผักเนี่ยกัน
เออ
อ๋
หน่อยละกันนะ
ดีค่ะ
อดีครับ
หลายคนเนี่ยรักสุขภาพแล้วก็อยากจะหาซื้อผักปลอดสารพิษคราวนี้แนะนำให้ไปงานนี้เลยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นกาดนัด สุขภาพนะคะเป็นกาดนัดชุมชนเกษตรปลอดสารค่ะนี่เลยผักหลากหลายนานาชนิดมากันหมดสวนพ่อค้าแม่ค้าก็เอาผักมามากมายเลยนะคะอยู่ที่กาดนัดชุมชนเกษตรปลอดสารที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ก็มีชาวเชียงใหม่เองมีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะไปช้อปปิ้งซื้อผักผลไม้กันมากมายเลยทีเดียวซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าปลอดสารเคมี
ครับ
อืม
มีอาหารสำเร็จรูปบรรจุจำหน่ายให้เลือกซื้อกันเลยมากกว่า15บูธซึ่งทุกร้านเนี่ยค่ะเป็นร้านที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
รวมไปถึงยังมาเข้าร่วมในโครงการกาดชุมชนเชียงใหม่อาหารปลอดภัยเพราะฉะนั้นการันตีเลยว่าประชาชนที่ไปซื้อของจะได้อาหารปลอดภัยไร้สารเคมีอย่างแน่นอนนะคะอ่ะดูเป็นเพลินๆอยากจะได้อะไรอยากจะกินอะไรนี่ทับทิมนะ
ค่ะ
โอ้ทับทิม
ผักผลไม้
แอปเปิล
โอ้โ
มีลูกพลับ
สด
ฮ
ด้วยแอบเห็นด้านข้าง
ๆที่สำคัญที่ปลอดสารพิษองุ่นนี่ไข่
นี่
องุ่นไข่
เป็ดไข่เค็ม
ไข่เค็มไงโอ้โฮแต่ละ
เค็ม
มากันหมด
อย่างเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นปลอดสารพิษใช่ไหม
ปลอดสารแน่นอน
ใช่ค่ะคุณภาพนะคะเป็นออร์แกนิกทั้งนั้นเลยใคร
โอ
ครับ
จะไปเนี่ยบอกนะว่าเปิดเฉพาะวันอังคาร
้ ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็เฉพาะวันที่ 6 ถึง 29 6 มิถุนายนถึง 29 สิงหาคมมีเวลาอยู่หลาย
ครับ
ค่ะ
เดือนอยู่นะคะลองไปช้อปปิ้งดูได้ผักผลไม้อาหารปลอดสารพิษแบบนี้ดีต่อสุขภาพนะคะ
อืม
โอ้โฮดีต่อสุขภาพดีต่อใจเพราะฉะนั้นเปิดมาดูไทยรัฐทีวีในช่วงของรายการตลอดข่าวเช้านี้เดี๋ยวมีเสื้อแจกด้วยโอ้โฮ
<laughs> ค่ะ ดีค่ะ
ถูกต้อง